สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้ ครูจะมาสอนศิลปะสาระทัศนศิลป์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามกับครูกิตเรืองศรีคนเดิมนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง สังเกตสู่สร้างสรรค์ ทัศนธาตุในสิ่งแวดล้อมและในงานทัศนศิลป์นะครับ ทัศนธาตุในสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมที่ อยู่รอบๆตัวเราเนี่ย มีรูปร่างรูปทรงเส้นสี และพื้นผิวที่แตกต่างกัน รูปทรงหมายถึงสิ่งที่ประกอบด้วยความกว้างและความยาวเช่น รูปร่างกลม ดูจากภาพนะครับ รูปร่างสี่เหลี่ยม รูปร่างรีและรูปร่างสามเหลี่ยม นี่คือรูปร่างนะครับ มีรูปร่างกลมรูปร่างสี่เหลี่ยมรูปร่างรีและรูปร่างสามเหลี่ยม คราวนี้มาดูรูปทรงนะครับ รูปทรงหมายถึงสิ่งที่ประกอบด้วยความกว้าง ความยาวและความหนา เช่น รูปทรงกลม รูปส้มเห็นไหมครับ รูปทรงรี เห็นไหมครับไข่ สามฟองรูปทรงสามเหลี่ยม ขนมปัง รูปทรงกระบอกคือแก้วน้ำนะครับ และรูปทรงสี่เหลี่ยมคือโต๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วรูปร่างกับรูปทรงจะแตกต่างกัน รูปร่างนั้นจะมีสองมิติ แต่รูปทรงจะมีสามมิติเห็นไหมครับ จะมองแล้วเกิดเป็นรูปร่าง ที่มีมิติมากขึ้นมีแสงมีเงา มีสี ก็จะกลายมาเป็นรูปทรงนะครับ คราวนี้เรามาดูเรื่องเส้น เส้นเป็นสิ่งสำคัญที่แสดงรูปร่างรูปทรงความตื้นลึกและแสงเงา เรามาดูเส้นตรงที่แสดงรูปร่างของตึกเนี่ยนะครับ พอมีแสงเงาเข้าไปจะกลายเป็นรูปทรง เส้นแสดงรูปร่างรูปทรงเห็นไหมครับ ตึก ในเส้นตรงคราวนี้เราดูเส้นหยัก เส้นหยักที่แสดงรูปร่างรูปทรงของใบไม้ เห็นไหมครับ ห้าแฉกมีลักษณะที่เป็นลูกหยัก มีสีมีแสงมีเงาดูแล้วเป็นมิติ คราวนี้เรามาดูเส้นโค้งข้างสุดซ้ายมือนะครับ เส้นโค้งที่แสดงรูปร่างของกระจกเห็นไหมครับมีสีมีลวดลาย มีแสงมีเงา คราวนี้เรามาดูเส้นขด ที่แสดงรูปร่าง เห็นไหมครับรูปทรงของ ต้นตำลึงเห็นไหมครับเวลาต้นตำลึงเขาเลื้อยเนี่ยจะมียอดโค้งๆจะเป็นเส้นขด เห็นไหมครับ รูปร่างรูปทรง อยากให้นักเรียนเนี่ยลอง วาดและเขียนดูครับกล้าวาดกล้าเขียน หัดสังเกตสิ่งรอบๆตัวเราว่าเส้นไหนเป็นเส้นตรงเส้นหยักเส้นโค้งเส้นขดที่อยู่ตามธรรมชาตินะครับ มันจะมีเส้นที่ เห็นไหมครับเส้นที่มนุษย์สร้างขึ้นกับเส้นที่ธรรมชาติสร้างขึ้น อยากให้ ไปลอง ดูนะครับลองวาดดู ไม่ยากนะครับ คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องสีกันนะครับสีคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อใช้ในงานศิลปะ ให้สะท้อนความรู้สึกเช่นเดียวกับสีตามธรรมชาติ อย่างตัวอย่างภาพซ้ายมือเห็นไหมครับดอกไม้สีชมพูขาวน้ำเงินและเหลือง ดูแล้วตัดกัน ทำให้เกิดจุดเด่น นี่คือสีตามธรรมชาตินะครับที่ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นมา อย่างทางขวาท้องฟ้ามีเมฆสีขาว ดูแล้วให้ความรู้สึกสบายตาเย็นตา เพราะฉะนั้นแล้วสีที่เกิดขึ้นในสิ่งแวดล้อมหรือธรรมชาติเนี่ย จึงเป็นสิ่งสำคัญเลยที่จะทำให้เกิดงานศิลปะได้นะครับ เพราะต้องอยู่ที่การสังเกตกิจเนี่ยถึงอยากให้พวกเราเนี่ย หัดสังเกตสิ่งรอบตัวเราแล้วนำมาประยุกต์ใช้มาสร้างสรรค์งานศิลปะ ให้เกิด ความงดงามนะครับ ต่อไปนะครับ พื้นผิว พื้นผิวคือลักษณะสิ่งต่างๆที่สัมผัสจับต้องหรือมองเห็นได้นะครับเช่น ขรุขระหยาบละเอียดด้านมันเป็นตุ่มเป็นหนาม ด้านซ้ายมือพื้นผิวขรุขระของ ลูกน้อยหน่านะครับ เห็นไหมครับ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นพื้นผิวเป็นตุ่มเป็นหนามของ ต้นกระบองเพชร คราวนี้เรามาสรุปกันนะครับว่าตั้งแต่แรก จนจบเนี่ย ทัศนธาตุในสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีอะไรบ้าง มาทบทวนกันนะครับ อย่างแรกเลยรูปร่าง อย่างที่สองรูปทรง อย่างที่สามเส้น อย่างที่สี่สี อย่างที่ห้าพื้นผิว อยากจะให้นักเรียนหนูๆนะครับ ลองกลับไปสังเกต หรือไปศึกษาสิ่งที่เป็นธรรมชาตินะครับของทัศนธาตุในสิ่งแวดล้อม นะครับ ว่ามีสิ่งใดกันบ้าง ครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะครับ กับครูกิตเรืองศรีคนเดิม สวัสดีครับ